สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะพามาดูเพื่อนๆกำผักค่ะวันนี้เก็บผักมากำขาย นี่ค่ะยอดฟักทองเต็มเลย แล้วก็มียอดชะมวงค่ะ ยอดชะมวงเรา กำไว้ละ เนี่ยค่ะ กำมาแล้วแล้วเราก็เอาผ้ารองไว้แล้วก็เอาน้ำพรม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะส่งเขาเนี่ยค่ะ ยอดชะมวง บางคนเขาเอาไปกินกับส้มตำลาบแล้วก็ไป ใส่แทนมะนาวต้มยำ ต้มยำทุกชนิดเลยค่ะใส่ไปรสชาติจะอร่อยมากเลย ขายดีมากเลยค่ะเนี่ยเขาสั่ง ยอดชะมวง นี่เป็นยอดฟักทองค่ะ อาทิตย์หนึ่งเราก็เก็บได้สองครั้งค่ะเราปลูกไว้ในร่อง ชะอม รวมกับ ผักอย่างอื่นผสมผสานกันไปค่ะ อันนี้คือยอดมัน ที่เรากำไว้ละ เนี่ย กำส่ง ก็จะกำ แล้วก็ยางรัด แล้วฟักทอง คุณก็เอาไปแกงเลียงเอาไปผัดใส่น้ำมันหอย ถ้าผัดแล้วใส่กากหมูกรอบๆหน่อยอร่อยมากเลยแม่ตะวันก็ชอบทำ ปลูกไว้ในร่องชะอมค่ะ ปลูกในร่องชะอม ปลูกรวมกันไว้ผัก เนี่ยค่ะวิธีกำผักของแม่ตะวัน เพราะว่าเราทำตอนเย็นได้ค่ะแล้วเราก็เอา ห่อผ้าแช่น้ำ ผ้าห่อไว้แล้วก็เอาน้ำใส่มันจะสดเหมือนเดิม กำลังวันนี้กำลังนั่งกำผัก นั่นรถลูกชาย ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ